พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดยโสธรกันแน่ค่ะ เรื่องของการจัดงานวันเด็กเพิ่นจัดงานวันเด็กในรูปแบบของการแบ่งปันน้ำใจให้น้องๆนั่นเองค่ะ โดยทางสถานีวิทยุนะคะ ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดยโสธรร่วมกันกับทางสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัด และกับภาคีเครือข่ายมีการจัดกิจกรรมเรื่องของการปันน้ำใจเพื่อน้องนะคะ ในพื้นที่ห่างไกลเทื่อที่แปด และกับกิจกรรมออนกราวเทื่อที่สอง เป็นการฉลองวันเด็กแห่งชาตินำค่ะ โดยที่โรงเรียนบ้านไส้งาม ตำบลกุดกุ่ง อำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธร นายชาญชัย สอนศรีวิชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรก็ได้เปิดกิจกรรม ปันน้ำใจเพื่อน้องในพื้นที่ห่างไกลเทื่อที่แปด และก็กิจกรรมออนกาวเทื่อที่สอง เนื่องในวันเด็กแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งสวทยโสธรร่วมกับโรงเรียนบ้านไส้งาม สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดยโสธร และก็หน่วยงานภาคีเครือข่าย หน่วยงานภาครัฐภาคเอกชน จำนวนกว่า สี่สิบ หน่วยงานได้จัดขึ้น ซึ่งภายในงานนะคะก็มีการมอบทุนการศึกษาให้แก่นักเรียนโรงเรียนบ้านไส้งาม และก็มีการสนับสนุนเรื่องของอุปกรณ์การเรียนการสอน อุปกรณ์กีฬา ขนมของเล่นต่างๆ มอบให้กับ ไปมอบให้กับน้องๆนักเรียนโรงเรียนบ้านไส้งาม เพื่อสร้างรอยยิ้มและก็เติมความสุขให้กับเยาวชนที่จังหวัดยโสธร ได้ตระหนักถึงบทบาทหน้าที่ของเจ้าของในการที่จะตั้งใจศึกษาเล่าเรียน มันฝึกเจ้าของเองอยู่เสมอนะคะ และก็พร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ อย่างมีรับผิดชอบต่อสังคม และก็มีความกตัญญูกตเวทีต่อพ่อแม่ ผู้มีพระคุณ ครูอาจารย์ พร้อมที่จะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพ และก็มีคุณธรรมของประเทศชาติ ซึ่งในมื้อนี้ก็มีกิจกรรมเรื่องของการออนกราวเทื่อที่สอง เป็นการพบปะพี่น้องประชาชนในพื้นที่บ้านทรายงาม นอกจากนั้นแล้วภายในงานก็ยังมีการชมเรื่องของการแสดงของนักเรียน รวมทั้งการแสดงจำหน่ายสินค้าโอท็อปของชุมชนบ้านทรายงาม ซึ่งก็เป็นการเปิดโอกาสให้เด็กๆเยาวชน ได้รับความรู้และก็ประสบการณ์ใหม่ๆ นอกจากจะเรียนในห้องเรียนแล้ว เพื่อที่จะสร้างอนาคตและก็เป็นกำลังหลักของชาติในการที่จะพัฒนาประเทศชาติต่อไปนั่นเองค่ะ ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่หลากหลายนะคะเป็นการแบ่งปันน้ำใจให้น้องๆ
ครับ
และก็เป็นการจัดกิจกรรมเรื่องของงานวันเด็กไปนำค่ะ